สวัสดีครับสมาชิกเพื่อนๆชาวนาซาร่าทุกท่านนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปนำเสนอนะฮะในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมที่ยอดขายปังมากเลยนะฮะแล้วก็คนรุ่นใหม่ทุกๆคนจะต้องพูดถึงแล้วก็มีการเขาเรียกว่าบริโภคนะฮะดื่มนะครับแล้วก็ในส่วนของการขายช้อปปิ้งออนไลน์ในเว็บของ Nasara World ด้วยนะฮะถือว่ายอดขายสูงมากๆเลยนะครับอนุมูลระดับไตรเปปไทด์นะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยเลยนะฮะคอลลาเฟิร์มปิ๊งนั่นเองนะฮะเราจะมาดูกันครับว่าในส่วนของคอลลาเฟิร์มปิ๊งนั้นสามารถตอบโจทย์แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพผิวอะไรบ้างให้กับหนุ่มๆสาวๆที่รักสวยรักงามและรักความดูดีนะฮะ ตอนอื่นนะครับต้องลองตรวจดูสุขภาพผิวนะของคุณดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มีปัญหาเหล่านี้หรือไม่นะฮะ อย่างที่เรารู้นะครับว่าปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำไม่สดใสไร้ชีวิตชีวานั้นก็เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะฮะสีผิวไม่สม่ำเสมอมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผลหรือว่ารอยจุดด่างดำจากสิวหรือไม่นะฮะผิวแห้งกร้านนะครับแล้วก็ขาดความชุ่มชื่นเป็นขุยแต่งหน้าไม่เรียบเนียนหรือเปล่านะฮะมีริ้วรอยที่หางตาร่องแก้มหรือว่าหน้าผากนะฮะผิวกระชับผิวไม่กระชับนะฮะหย่อนคล้อยหรือว่าขาดความยืดหยุ่นนะฮะหรือต้องเผชิญกับแสงแดดอยู่เป็นประจำไหมนะฮะมีไขมันส่วนเกินรูปร่างหย่อนคล้อยไม่ได้สัดส่วนอายุ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไปนะเริ่มรู้สึกว่าร่วงโรยนะฮะแล้วก็ไม่สดใสหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสุขภาพผิวนั้นบ่งบอกถึงสุขภาพภายในของคุณด้วยนะฮะคอลลาเฟิร์มปิ๊งนะฮะจึงช่วยให้คนมีผิวสวยใสนะฮะแล้วก็สุขภาพดีด้วยประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระกว่า ยี่สิบ รายการนะฮะที่ช่วยให้คุณนั้นโดดเด่นและปิ๊งขึ้นมานะฮะอย่างง่ายดายนะฮะจากสุขภาพภายในสู่ความงามภายนอกนั่นเองนะฮะนี่คือส่วนของสุดยอดของประสิทธิภาพของคอลลาเฟิร์มปิ๊งของเรานะฮะเพราะฉะนั้นสารอาหารอะไรบ้างครับที่ช่วยให้ทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาและปิ๊งนั่นเองนะมาเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับ กลุ่มแรกครับที่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวทั้งหมดนะฮะก็คือในส่วนของกลุ่มที่ช่วยในการซ่อมแซมฟื้นฟูแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิวด้วยมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับ Grape Seed Extract ครับมีสารสำคัญที่ชื่อว่า Oligomeric Proanthocyanidin Complex นะฮะหรือว่าสาร โอ พี ซี นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่ที่แรงมากๆนะที่เรียกว่าเป็น Super Antioxidant นะฮะมีประสิทธิภาพแรงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่านะฮะและก็แรงกว่าวิตามิน อี ถึง ห้าสิบ เท่าช่วยในการชะลอความเสื่อมนะฮะแล้วก็ในส่วนของการฟื้นฟูเซลล์ทำให้ผิวหนังของเราและหลอดเลือดแข็งแรงนะฮะมีความยืดหยุ่นดีมากเพิ่มการไหลเวียนของเลือดทำให้เกิดเลือดฝาดบนใบหน้านะครับทำให้ลดอาการฝ้าและส่งเสริมการทำงานของกลูตาไทโอนนะฮะช่วยลดการจับตัวเป็นลิ่มๆของเลือดนะฮะเมื่อนั่งนานๆและป้องกันเส้นเลือดขอดและก็ริดสีดวงทวารด้วยนะฮะ นี่คือในส่วนของเมล็ดองุ่นนะครับต่อมาครับสารสกัดจากบิวเบอรี่ครับลดความเสื่อมของเซลล์ผิวหนังนะทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะฮะลดจุดด่างดำและช่วยในการมองเห็นป้องกันต้อกระจกต้อหินแล้วก็ต้อเนื้อได้ด้วยนะฮะช่วยรักษาอาการตาบอดตอนกลางคืนนะครับต่อมาครับวิตามิน อี นะฮะแล้วก็สังกะสีนั่นเองนะฮะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระฟื้นฟูสุขภาพผิวจากความเสื่อมโทรมนะฮะความหมองคล้ำช่วยรักษาสมดุลน้ำแล้วก็ไขมันใต้ผิวหนังลดการอักเสบและการอุดตันของไขมันที่ทำให้เกิดสิวความเสื่อมโทรมและก็ความหมองคล้ำนั่นเองนะครับ กลุ่มที่สองครับก็คือคืนคืนความอ่อนเยาว์สดใสและก็มีชีวิตชีวานั่นเองนะเขาเรียกว่ากลุ่มนี้มีประกอบอะไรบ้างครับโคเอนไซม์ คิว สิบ ครับช่วยในการสังเคราะห์ เอ ที พี ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์นะฮะช่วยให้เซลล์แข็งแรงผิวพรรณสดใสยืดหยุ่นนุ่มนุ่มเนียนนะฮะแล้วก็ชับลดริ้วรอยชะลอความเสื่อมของผิวหนังที่เกิดจากแสงแดดได้ด้วยนะครับ L-อาร์จินีน ครับก็คือในส่วนของเป็นโมเลกุลมหัศจรรย์ครับถือว่ามีรางวัล Nobel Prize การันตีด้วยนะครับกรดอะมิโนที่สำคัญต่อร่างกายนะส่งเสริมการทำงานของระบบหัวใจ และก็หลอดเลือดให้คลายตัวและยืดหยุ่นได้ดีนะฮะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีและลดความดันโลหิตได้ด้วยช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดนะฮะลดไขมันที่อุดตันในผนังหลอดเลือดและก็ลดไขมันเลวได้ด้วยนะครับ กลุ่มที่สามครับช่วยเพิ่มความกระจ่างใสนะฮะแล้วก็ลดรอยหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองประกอบไปด้วยอะไรครับ L-กลูตาไทโอนครับยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสครับซึ่งควบคุมการสร้างเม็ดสีนั่นเองทำให้เม็ดสีเกิดน้อยลงส่งเสริมให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสเนียนเรียบลดกระฝ้าและจุดด่างดำนะฮะ L-ซิสเตอีนครับเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในการเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมว่าผิวขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับกลูตาไทโอนนั่นเองนะช่วยการทำงานร่วมกับไกลซีนและก็กรด glutamic acid นะฮะช่วยในการสร้างเอนไซม์ในการขจัดพิษออกจากร่างกายนะครับต่อมาครับ alpha lipoic acid ครับ เอ แอล เอ นั่นเองนะฮะก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกลูตาไทโอนนะฮะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำลายที่ละลายได้ดีในทั้งในน้ำและก็ไขมันด้วยช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายนะฮะจึงลดอาการเกิดสิวได้ดีขึ้นนะฮะลดการอักเสบและริ้วรอยแดงจากสิวได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับก็คือสารสกัดจาก acerola cherry ครับที่เราเวลาเราทานไอศครีมนะฮะเราจะเห็น acerola cherry อยู่บนไอศครีมบนสุดนั่นเองนะฮะจะเป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระครับคือวิตามินซีและก็แร่ธาตุสูงมากๆนะฮะโดยเฉพาะธาตุเหล็กฟอสฟอรัสแคลเซียมและมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าทรานเบต้าแคโรทีนนะฮะช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายมีวิตามินซีสูงกว่าส้ม สามสิบถึงแปดสิบ เท่านะฮะโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆนะครับแล้วสารต่อมาครับ citrus bioflavonoid ครับเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมวิตามินซีฮะช่วยเสริมการทำงานของวิตามินซีให้ดียิ่งขึ้นป้องกันการเกิดต้อกระจกและชะลอความแก่นั่นเองนะฮะ ต่อมาครับสารสกัดจากเปลือกสนครับเป็นสาร super antioxidant ครับช่วยในการเสริมความแข็งแรงและก็ความยืดหยุ่นให้กับคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรานะฮะทำให้ผิวเนียนเรียบยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ยับยั้งการเกิดเม็ดสีสาเหตุของความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับสารสกัดจากทับทิมอ่าทับทิมนะครับทำงานร่วมกับวิตามิน B C และ E ครับและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆได้ด้วยนะครับเพื่อทำให้เซลล์ร่างกายทำงานได้เป็นปกติยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะฮะทำให้ผิวขาวใสอย่างรวดเร็วลดรอย แผลเป็นจากสิวนะแล้วก็จุดด่างดำได้ด้วยนะครับ กลุ่มที่สี่ครับก็คือสร้างความกระชับเต่งตึงแล้วก็ผิวเนียนเรียบลดริ้วรอยได้ด้วยนะครับก็คือคอลลาเจนบริสุทธิ์จากปลาทะเลน้ำลึกครับก็คือเป็นไตรเปปไทด์คอลลาเจนนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นโมเลกุลของคอลลาเจนขนาดเล็กดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยนั่นเองนะฮะ กลุ่มที่ห้าครับก็คือดูแลและปกป้องผิวจากแสงแดดและมลพิษครับก็จะเป็นสารประกอบจากอะไรครับมะเขือเทศนะฮะช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะฮะป้องกันผิวแห้งกร้านนะครับริ้วรอยหมองคล้ำนะครับ ต่อมาครับ อิโนซิทอลครับก็คือมีความสำคัญในการเจริญเติบโตและการมีชีวิตของเซลล์ในกระดูกอ่อนนะฮะนะฮะเยื่อลูกในตาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของลำไส้ช่วยควบคุมการทำงานของหัวใจตับไตและก็เส้นผมให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะกลุ่มที่หกครับก็คือช่วยอะไรครับ กำจัดสารพิษและก็ลดไขมัน นะฮะมีประกอบด้วยซันไฟเบอร์ครับช่วยในการกวาดสิ่งสกปรกออกจากลำไส้ครับดูดซับสารพิษและไขมันช่วยในการขับถ่ายได้ดีขึ้นป้องกันมะเร็งลำไส้นั่นเองมีสาร แอล-คาร์นิทีนครับเร่งในการเผาผลาญไขมันโดยนำไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายครับมาเปลี่ยนเป็นพลังงานลดไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันเลวครับฟื้นฟูเซลล์ประสาทได้ด้วยนะฮะนี่คือในส่วนของภาพรวมของสุดยอดผลิตภัณฑ์ คอลลาเฟิร์ม ปิ๊งของเราซึ่งอุดมไปด้วยสารทรงคุณค่าจากธรรมชาติมากมายเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆเลยครับคอลลาเฟิร์ม ปิ๊งช่วยอะไรครับซ่อมแซมฟื้นฟูและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ให้กับผิวของเรานะฮะ คืนความอ่อนเยาว์ครับสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวาครับเพิ่มความกระจ่างใสลดริ้วรอยหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำครับแล้วก็ที่สำคัญครับสร้างความกระชับเต่งตึงนะฮะผิวเนียนเรียบแล้วก็ลดริ้วรอยครับให้กับผิวเราด้วยนะฮะดูแลและปกป้องจาก ภัยจากแสงแดดและมลพิษต่างๆนะนี่ส่วนของ สารสกัดสารพิษและก็ลดไขมันสะสมใน เซลล์ในร่างกายเราด้วยนะฮะนี่คือในส่วนของตัวคอลลาเฟิร์ม ปิ๊งครับนอกจากสวยใสเด้งเด็กแล้วยังหุ่นดีกระชับรูปร่างได้ด้วยนะครับสุดยอดไหมฮะเรื่องของตัวคอลลาเฟิร์ม ปิ๊งนะฮะเพราะฉะนั้น ผิวสวยปิ๊งเปล่งประกายออร่ากว่าใครนั่นเองต้องอะไรครับคอลลาเฟิร์ม ปิ๊งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่สรุปภาพรวมของผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมคุณภาพสุดยอดจริงๆของไตรเปปไทด์คอลลาเฟิร์ม ปิ๊งนะฮะแล้วก็สามารถที่จะสร้างการตลาดออนไลน์แบบช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นปรึกษาผู้แนะนำท่านนะฮะแล้วก็จะมาพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ